ฮิฮิฮิ มันเกือบพร้อมแล้ว ทีนี้เจ้าเสร็จแน่ รีบหยุดเขาเร็ว
ข้าจะคุ้มครองเจ้าเอง ไอ้หนู การบ่มเพาะของเจ้ายังอ่อนหัดนัก ข้ายังอยู่นี่ เจ้าลืมที่จะเข้าใกล้เขาไปได้เลย ใครเป็นรายต่อไป หญิงเย่
เจ้ามัวอึ้งอะไร ฆ่าเขาสิ ตายซะ นั่นอะไรกัน ถ้าพร้อมแล้วใต้เท้า รีบพาตัวเขาออกไป หยุดเขาซะ เข้ามาเลย ถ้าเจ้าไม่กลัวตาย บอลเกงกิ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ